วิธีกำจัดคนข้างเกาะให้เร็วที่สุด ลองดูนะ
ก่อน ไปจ้า
แป๊ม
กูไปที่เฉย
Everybody get your fucking hands up.
อามเรามีวิธีด้วยอาม
ไม่ คนไทยเยอะจังวะ
ฮะ
เออ อ่ะ
อามทำไรอามอย่าเพิ่งออกไป ออกไป ออกไป
เจ้า
อามไม่อามดูเทพเจ้าซะดีๆนะ
เออไหว
นี่ นี่เป็นไงเราบอกเลยโอ้ยมีคนมามีคนมาชิบหาย
กูว่าไอ้เหี้ย
นี่นี่เวลากลับเวลากลับนี่เวลากลับดูเวลากลับนี่วิ
มากูว่าไอ้เหี้ย
นี่เวลากลับเวลากลับ สิบคนว่าไปแล้ว
มีใครมาให้อยู่ครับ
เอ้ยขอบคุณ ป้าม
ตายตาย ตาย
Fuck you ไม่ได้ช่างมันเถอะเราแค่เกณฑ์เกณฑ์เซิร์ฟเซิร์ฟกันไว้เว้ย เอ้ยคนนั้นต้องตายแน่นอนเว้ย
ก็
ทำไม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 ทำอะไรเสร็จแน่มึงเสร็จแน่เว้ย
อ่า
Creeper Creeper ไปเลยจ้า Creeper
ไม่ไปวะ
Creeper Creeper มึงไม่เอา